วังหน้าครับ วังหน้าเท่าที่เจอ อ้าวเดี๋ยวค่อยๆคุยนะเนื้อของพระจะ อมชมพูเออ รู้ไหมครับว่าทำไมผมจึงบอกว่าเนื้ออมชมพูเนี่ยเป็นพระ วังหน้าโอเนื้อเหมือนสังกระจายปู่เทพโลกอุดรไง
อืม
อ่ะไปเอาสังกระจายปู่เทพโลกอุดรมา พระเกจิดังๆในประเทศไทยเช่นสมเด็จโตหลวงพ่อเงินอีกหลายรูปส่วนมากปู่เทพโลกอุดรอยู่เบื้องหลังอ่ะหลวงปู่ในดงเขาบอกว่าพิธีพระสมเด็จ เขาเรียกว่าพระเครื่องวังหน้าดีกว่าไม่ได้เป็นพระสมเด็จนะรวมถึงพระสมเด็จด้วยเนี่ยปู่เทพโลกอุดร นะท่านมาเสกให้เพราะเขาบอกว่าตอนที่ตั้งอาสนะเว้นว่างไว้สองที่ อ่าตอนที่ตั้งอาสนะเว้นว่างไว้สองที่คุณเอาแล้วกันว่าไอ้หลานโอผมเนี่ย มันเลี่ยมไว้เลยนะ ไอ้นี่ไม่ได้อ่าคุณดูเนื้อใน เนื้ออมชมพู ไอ้นี่ไม่ได้อะไรที่แบบว่า มันรู้ประวัตินี่มันจะต้อง มีต้องเก็บ